สถานการณ์สงครามในหลายประเทศทั่วโลกในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาทำให้ตัวเลขผู้ลี้ภัยเพิ่มสูงขึ้นมากที่สุดเป็นประวัติการณ์มากกว่า หกสิบห้า ล้านคนนะครับ จนอาจจะเรียกได้ว่าทุกหนึ่งใน หนึ่งร้อยสิบสาม คนของประชากรโลกกว่า เจ็ดพัน ล้านคนเป็นผู้ลี้ภัย ในจำนวนนั้นเกิดขึ้นที่ประเทศบุรุนดี ประเทศเล็กๆในทวีปแอฟริกานะครับ เหตุรุนแรงเมื่อปีที่แล้วทำให้ชาวบุรุนดีเกือบแสนคนต้องอพยพไปที่ประเทศแทนซาเนีย ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่จะได้รับการช่วยเหลือในโครงการมอบที่พักพิงที่ปลอดภัย
Hivi ni mara ya pili kukimbilia huku. Mara ya kwanza nilikuwa na umri wa miaka kumi na mbili.
การต้องหนีไปนอนนอกบ้าน
Kilichosababisha tuondoke tutoke Burundi tuje huku,
ด้วยความหวาด กลัวต่อเหตุการณ์ที่กองกำลังติด อาวุธจะไปเคาะ
mara nyingi tulikuwa tunalala nje, nakuja jioni wanagonga mlango, wanaingia ndani, wanakuua.
ประตูบ้านในช่วงกลางคืน หากใครต่อ ต้านก็จะถูกฆ่าทิ้ง
Ilifanyika wakatubeba, tulikuwa tumeleta cherehani, ndio vyenyewe tungali tumebahatika kuleta
ทำให้แจ็คเก ลีนตัดสินใจหนี จากประเทศบุรุนดี มายังประเทศแทนซา เนีย
na ndoo mbili.
ซึ่ง นี่เป็นครั้งที่
Kwa sababu ya kukimbizwa sasa ndo tuka
สองในการเป็นผู้ลี้ภัยของแจ็คเกลีน
tukakimbia
จากครั้งแรกเมื่อเธอ อายุสิบสอง
wakatuchukua na jioni sasa tunakuja
ปี เหตุรุนแรงล่าสุดในบุรุนดีเมื่อกลางปีที่แล้วทำให้ชาวบุรุนดีกว่า หนึ่งแสนคนต้องอพยพไปยัง ประเทศเพื่อนบ้านเช่นคองโก
sababu ya vitu wakatukimbiza, tukamaliza siku
รวันดา และมากที่สุด ในแทนซาเนีย
tukafika sasa tunavuka mto tukafika tunakuja sasa huku Tanzania.
She's one of around one hundred thirty-five thousand Burundian refugees here
การอพยพของผู้ลี้ภัยชาวบุรุนดี
who've escaped horror at home.
เป็นหนึ่งในวิกฤตผู้ลี้ภัยที่เกิดขึ้นทั่ว โลกในช่วง
Manasseh was arrested by pro-government three brothers.
ห้าปีที่ผ่าน มา ซึ่งเป็นผลจากสงครามรอบใหม่ใน หลายประเทศ
Tells of others being arrested or thrown in the river.
เช่น ซีเรีย ซูดานใต้ เยเมน
Tens of thousands of people poured into Tanzania at the start of this conflict.
ยูเครน อิรัก อัฟกานิสถาน ส่งผลให้ตัวเลขผู้ลี้ภัย ผู้พลัดถิ่นภายในประเทศ
The numbers have fallen as refugees report border block of funds.
เพิ่ม สูงขึ้นกว่า หก สิบห้าล้านคน
U N H C R and partners are struggling to provide people with more than the basics.
หากเปรียบเทียบกับจำนวน ประชากรโลกกว่า เจ็ด พันล้านคน หมายความว่า หนึ่งใน หนึ่งร้อยสิบสาม
Meanwhile,
คน
refugees continue to flee atrocities in Burundi.
จะเป็นผู้ลี้ภัย
Avant de quitter le, le Burundi, j'ai j'ai eu peur. Je vois que nous sommes dans un état d'insécurité. C'est pour cette raison que nous avons pris la décision de quitter nos pays. Neuf kilomètres à pied,
เอมานูเอล เคยเป็นครูโรงเรียนประถม
j'ai
ในบุรุนดี
un petit bagage sur la tête avec un enfant sur le dos,
เขาและภรรยาต้อง อุ้มลูกเดินเท้าเป็นเวลาสิบสองชั่วโมง
ma femme aussi,
ทั้งที่ชายแดน บุรุนดีกับแทนซาเนียมีระยะ
avant de quitter mon pays.
ทางเพียงเก้ากิโลเมตร
Nous avons tout que j'ai pensé.
เท่านั้น
J'ai pensé comment
สิ่งแรกที่เขาคาดหวังเมื่อถึงแทนซาเนีย
allons-nous recevoir de quoi à manger,
คือการมีอาหาร
de quoi à boire.
น้ำ และบ้านที่พอจะทำให้ครอบครัวได้นอนหลับอย่างปลอดภัย
Yaani hapa nafurahi sana hivi sawa.
สิ่งที่ผู้ลี้ภัยจะต้องนำติดตัวเมื่อต้องหนีสำหรับแจ็คเกอลีนแล้วนอกจากเสื้อผ้าและผ้าห่ม แล้ว
Kujen, kwa kujenga ama kurudisha maturubai?
จักเย็บผ้า กลับเป็นสิ่งที่เธอยอมรับว่าเป็นความโชค
Kujenga.
ดีที่นำมันมาได้
Kujenga nilikuwa naogopa
เพราะทำให้เธอสามารถทำบ้านที่อยู่
mazingira matofali.
อาศัยได้น่าอยู่ขึ้น
Kuja huku tulifika njiani tulikuwa tunasogelea karibu na mpaka.
แม้ที่พักพิง ชั่วคราวเป็นเพียงเต็นท์พลาสติก แต่เป็นบ้านที่ทำให้เธออยู่อย่างมีความสุขและ
Kufunga,
ปลอดภัย
yaani vidudu haviwezi vikaingia hovyo hovyo.
Réussi une maison. Mon cœur est enchanté parce que je dis merci Dieu parce que euh, je dis mon, ma famille va s'installer très bien.
So the first problem we have,
การสร้างที่พักพิงจึง เป็นงานที่
Minduta, it's keeping pace with the flow of two thousand refugees that are coming in monthly.
ยิ่งใหญ่สำหรับทอม คอโคแรน ผู้ เชี่ยวชาญด้านที่พักพิงของสำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติหรือ
Working with refugees is great for me.
UNHCR
I get to give thousands of people
เขา ภูมิใจที่ได้สร้างบ้านให้ผู้ลี้
uh,
ภัยนับพันคน
a house into a camp.
ต่อวันเพราะที่พักพิงเป็น ความต้องการสิ่งแรก
The other thing that a shelter provides is a security that every one of us need.
ที่ผู้ลี้ภัยจะได้รับความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว
Just to do that is, once people are settled in the camp, you can see the difference as soon as they get their shelter or their tent. Triage, they've lost everything that they have,
แม้จะเป็นเพียงบ้าน ไม้ที่ใช้เต็นท์ พลาสติกเพียงสี่ชิ้น
and at least giving them a, a home again.
มาคลุมเป็นฝาบ้าน และหลังคา
Tents are very expensive
ที่หลัง หนึ่งจะอยู่
and they don't last very long.
ได้เพียงห้าคน
We get a, a longer
และราคาเต็นท์ชิ้นละ
uh, lifespan of these family shelters, which is a pole construction with the plastic sheeting
สิบสามดอลลาร์ รวมแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบดอลลาร์ หรือ ประมาณสี่พันสอง ร้อย บาท แต่มันจะกลายเป็นบ้านสำหรับพวกเขาไปจนกว่าจะได้กลับบ้านที่แท้จริง
out of the, the elements.
บุรุนดีเป็นประเทศเล็กๆในทวีปแอฟริกามีประชากรกว่าแปดล้านคนที่ไม่มีทางออกทะเลและถูกจัดอันดับให้
twenty-six-year-old
เป็นประเทศที่
Family fled political violence in Burundi for the safety of Tanzania.
อดอยากมากที่สุดในโลก แม้ปัญหาสงครามกลางเมืองจะสิ้นสุดลงเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และ ยู เอ็น เอช ซี อาร์สามารถช่วยเหลือให้ผู้ลี้ภัยชาว
Their journey took hours.
บุรุนดีกว่า
On the way, three-year-old Pelatika
ห้าแสนคนได้กลับบ้านได้
got sick.
ขณะที่ประเทศแทนซาเนียได้มอบสิทธิพลเมืองให้
More than sixty thousand Burundians have sought refuge in Tanzania.
กับชาวบุรุนดีได้ กว่า สองแสนคน และได้ไปตั้งถิ่นฐานใหม่ใน ประเทศที่สามกว่าแปด
Initially, they arrive on the shores of Lake Tanganyika.
พันคน แต่เหตุรุนแรงรอบ ใหม่
U N H C R has been ferrying them to Kigoma, where there's shelter, medicine, and clean water.
ทำให้ชาวบุรุนดีต้องลี้ภัยอีกครั้ง และแทนซาเนีย ยังคงให้ ที่พักพิงชั่วคราวสำหรับพวก เขา
But the two ships working around the clock can only transport fifteen hundred refugees a day.
และ แทนซาเนียเป็นหนึ่งในสิบสอง ประเทศ ที่จะได้รับความช่วยเหลือในโครงการระดมทุน
More than a thousand refugees have fled Burundi to neighboring countries since the end of April.
Nobody Left Outside เพื่อมอบ ที่พักพิงที่ปลอดภัยให้ผู้ลี้ภัย ที่ต้องการเร่งด่วนกว่า
The rush is on here
สองล้านคน
for the thousands who are expected.
นอกจากผู้ลี้ภัยในแทนซาเนียแล้วประเทศที่จะได้รับความช่วยเหลือในทวีปแอฟริกาก็ยังมีเคนยารวันดาไนเจอร์และชาดด้วยนะครับคนไทยก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการมอบที่พักพิงที่ปลอดภัยให้ผู้ลี้ภัยได้ผ่านบัญชีธนาคารของ UNHCR นะครับ